เอาเลยนะแม่นละเป็นไปได้แม่นบ่ โทษหลายๆเด้อโทษหลายๆบอกเพิ่น
โอ้ยคือน้อยแท้บอกคนบอกให้ลงรถ
บ่สั่นเด้อ
ฮะ
คนบอกให้สั่นรถ
ห่วยสั้นดูแล้ว
สั่นรถสั่นรถ
พอก็ขึ้นว่าเนี่ยนะ โอ้มีกะทิ มีกะทิ ลาบมีกะทิ ลาบข้าวแกงขี้เหล็ก ย่าก้อยลาบหมูไม่ได้ดุกิน
ออกทางคุณเลยเด้อไปเด้อ
อ่าฮะโอ้กินเด้อกินเด้อกินข้าวเด้อเพิ่นให้กินนะ Yeah.
อยู่เด้อกินตักยากเลย
โอเคบาย.